ฮะ เขาลากยังอ่ะ ฮะ ขึ้นคันแล้ว เดี๋ยวก็เดินหน้าออกได้แล้วเดี๋ยว เจ๊มนอย่าไปเจ๊มน ผู้สาวเฒ่าขับรถครับผม อย่าไปเจ๊มนอย่าไป เดินหน้าเดินหน้าโยกเดินหน้าโยกหน่อย เดินหน้าโยกไป เจ๊มน ถอยมาสวยๆเจ๊ถอยมาสวยๆ หักหมดเลยหักหมดเลยหักขวาหมด หักขวาหมดเจ๊มนหักขวาหมด ยาวมายาวมา ยาวเลย ถอยเข้าช่องครับผม เส้นอยู่นี่นะเส้นน่ะ เดินหน้าไปอีกตั้งลำมาเดินหน้าไป อีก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  โอเค ถอยมาเลยถอยมา ถอยไปถอยไป ถอยไป ถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไปอีก เจ้า เปิดตู้เปิดตู้ โอเคเปิดตู้เลย ผู้สาวเฒ่าขับรถครับผม ผู้สาวเฒ่าขับรถ ไปเปิดตู้เปิดตู้เจมน สินค้าแช่แข็งครับผม ไปถอยมาถอยมา ถอยมาเลยถอยมาเลย อย่ามาอย่ามา อีก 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 โอเค โอเคเลย เป็นไงเจ๊มล ฮะ เหนื่อยไหม ขับรถมาเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยเหรอจ๊ะ ขับแล้วมานอนนะ วิ่งเป็นร้อยคอยเป็นวันนะเจ๊มล วิ่งเป็นร้อยคอยเป็นวันไง โอเคครับผม เจ๊มลขับสิบล้อตู้เย็นครับ อุณหภูมิในตู้ -18 องศาครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ